วันนี้ก็กราบสวัสดีท่านนะคะ แต่ว่ามันต้องมีท่าด้วย เริ่มจากซ้ายมือก่อนดีกว่าพวกเราเป็นนักเป็นนักร้องน้องใหม่ในวงการนะคะ น้องเดียตีสิบน้องกุ๊กไก่น้องก้ามปูนะคะ ซ้ายมือของน้องเดียค่ะน้องกุ๊กไก่ค่ะ น้องกุ๊กไก่เป็นน้องสาวแท้ของน้องเดียเองนะคะหนุ่มๆจ้าน้องกุ๊กไก่สวยไหม สวยว่ะ
สวยเว้ย
เขาชมว่าหนูสวยทำยังไงลูก
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกูสอนมากับมือได้แค่นี้แหละ เป็นคนเงียบๆงดงามงดงามแบบไทย
อันนี้งดงามไงเรียบร้อย เออ
ขวามือบ้างค่ะขวามือของน้องเดียเนี่ยเป็นเพื่อนสุดที่รักของน้องเดียเองค่ะน้องโอ้ยยังไม่ได้พูดเลยเลยแก
เนื้อคู่
อ๋อเนื้อคู่
เจอแล้วเมื่อกี้นี้
แม่โว้ยน้องก้ามปูพี่ชื่อก้ามปูเซ็กซี่ไหมพี่ก้ามปูเซ็กซี่ไหม
ใช้ได้อยู่นะ
สุดยอดเลยมึงมาตรงนี้มึง
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ต้องเซ็นเซอร์เลยไม่ต้องเซ็นเซอร์ทำยังไงก็ชมมึงว่าน่ารักทำยังไง
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
เอ้ยไม่เอาเอาสวยๆสวยๆมึงไปทางนู้นเลยเนื้อคู่มึงเลยเอางามๆแบบไทยเลย
มานี่ดิ
มาโอ้ยแม่
บ้านบ้านอยู่ไหนอะ
อยู่นู่น
โอ้ศรีสะเกษ
เสียค่าเครื่องบินยาวเลยงานนี้
คุยคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมั้ง
เออไหนมึงสวัสดีพี่
น่ารักน่ารักเออ
น่ารักเออสวัสดีสวยๆสิ
ขอบคุณค่ะ
แขนขายาวไปหน่อยนะคะเกะกะไปนิดนึงแต่ว่าเรื่องความสวยในการไหว้ไม่มีใครสวยเท่าน้องเดียแล้วค่ะ
จริงๆ
วันนี้กูไหว้ไปสิบรอบแล้วกูได้มาประมาณสามสี่ร้อย
เดี๋ยวไม่มีใครรู้ว่าน้องเดียตีสิบ
น้องเดียตีสิบหรือน้องเดียอริสรากำลังมีอัลบั้มของตัวเองจำง่ายๆค่ะเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีจ้า ไม่ต้องหัวเราะด้วยอ่ะ
เอ้ย กูขำตัวกูเองนี่แหละกูว่าไปหลายรอบแล้วกูต้องพูด
เอาทางนี้มั่งเดี๋ยวทางนี้มั่ง
ทางโอ้ยพี่
เออ
คุณพี่บ้านอยู่ศรีสะเกษใช่ไหมคะใกล้กันเลยพี่บ้านหนูอยู่อยุธยา ใกล้กันที่หมายเลย
ใกล้เลย อ่ะสวัสดีก่อนนะ
คุณพี่คะสวัสดีนะคะ
เออ
เฮ้ย
เออเออ
แถวบ้านคนรับไหว้โหเยี่ยวะ แถวบ้านหนูไม่เคยได้ยินนะเออวันนี้นะคะก็ทักทายทุกท่านนะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยเอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฟังเพลงสนุกสนุกกันต่อแต่ขอถามก่อนหนึ่งคำวันนี้ใครเคยโดนแฟนนอกใจบ้างไหมคะ โอ้โหบานเลย บานเลยทีเดียว
บานเลยนะ
บานเลย
บ้านมันอยู่ไหนวะเรียกบานเนี่ย
ยุดยุดยา
คนอยุธยาเรียกบาน
เขาก็เรียกว่าบาน บานแปลว่าเยอะ เยอะแปลว่าบาน
โอเค
เอาเจ๊หัวเราะอะไรเจ๊ เออ
เจ๊บอกกูก็บาน
เออคนจะบอกบานปุ๊บเจ๊ว่ะ ถูกใจเจ๊กูอีกเออเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาช่วงนี้ฟังเพลงสนุกสนุกต่อมอบให้แด่คนที่โดนแฟนนอกใจทุกท่านเลยค่ะ ร้ายใจคือคนที่ใจสุดรัก
ขอยืนเทียบรัศมีหน่อยแล้วกันฮะ
มองมุมไหนก็ลำบากยามใจแท้ เอาความไว้ใจไปใช้บ่ถูกทาง อาทูลให้ทุกอย่างดูสิยังเปลี่ยนแปลง
ว่าไปลูก
คนแบ่งแยกก็บ่อาย คนหลายใจก็บ่แพ้หัวใจช้ำดำ ส่งมันแค่แค่คักช่วยน้อง ว่าใครจะช้ำเอาคิงนี่เป็นต่อเป็นกำตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ ฉันแม่นคนฮักก็บ่ สงสารกันบ้างบ่นอ รอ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 เมื่อใดนอสิรู้โตนกันเมื่อใดนอสิรู้โตน
วัยรุ่นลุกขึ้นมาแล้ว จิตใจบ่ได้จิตใจบ่ได้จิตใจบ่ได้หรอกนะไว้ใจทองไม่ได้วางใจทางจิตใจบ่ได้จิตใจบ่ได้จิตใจบ่ได้หรอกนะไว้ใจทองไม่ได้วางใจทางอย่าแพ้อย่าแพ้อย่าวางใจ ดีแค่ไหนก็ไว้ใจบ่ได้หรอก บอกหัวใจไว้เด้อ
ขอบคุณหนุ่มๆทุกคนดูแล้วจะมีแต่ผู้ชายที่โดนหักอกมาใช่ไหมคะ
แฟนคลับเยอะวันนี้
พี่นนท์ขอบคุณมากเลยพี่
โอ้โห
ไม่เจอกันนานสบายดีไหมพี่
สบายมาก
เสียงเพลงที่เขาว่าเอาไว้ ฝนตกก็ฝนแล้ว คนที่เราไว้ใจร้ายสุดประมาณ วันเราโดนกันจะไม่ได้วิ่ง แหวนหักหลังแทบทุกวันเวรกรรมเวรกรรม ฉันเป็นคนแค่แค่คักช่วยน้อง ว่าใครจะทำอากิ๊กนี่เป็นกอบเป็นกำตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ ฉันเป็นคนรัก สงสารกันบ้างบ่นอ รอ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 เมื่อใดนอสิรู้โตกัน เมื่อใดนอสิรู้โต
โยกครับ จิตใจบ่ได้จิตใจบ่ได้จิตใจบ่ได้หรอกนะ
ใจบ่ได้
ทางไม่วางใจ ใจบ่ได้ใจบ่ได้ใจบ่ได้หรอก ไว้ใจทางไม่วางใจ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าวางใจ แค่ใดก็ไว้ใจบ่ได้ดอก บอกกับหัวใจไว้เด้อ เชื่อใจบ่ได้ ไว้ใจทางไม่วางใจทาง เชื่อใจบ่ได้ อย่าวางใจ
ขอบคุณพี่นนท์มากที่มาช่วยไม่ช่วยเดีย
ครับผม
ช่วงนี้จัดเราได้หน้าเวทีกันต่อเลยจ้ะไปต่างประเทศกันค่ะ
คุยคุยกันต่อแล้วกัน